สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี พอคารวยนะครับ กลับมาพบกันเช่นเคยครับในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นบ้านว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนา รวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์ครับ กลับมาพบกันในวันจันทร์ที่สิบหกตุลาคมครับจันทร์ที่สิบหกตุลาคมมี แนวทางโอ้โหวันนี้บริหารจัดการให้ดีนะพี่น้อง เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็นทั้ง รอบบ่ายก็เป็นไทยเนาะรัฐไทย รอบค่ำๆมาก็จะมีทั้งสี่นอย รอบสองทุ่มก็จะมีทั้งตำลาว เป็นวันจ่ายตลาดเลยวันนี้อ้าว ยังไงก็แนวทางที่ให้ไว้ก็นำไปเป็นแนวทางตามแต่พอดีเนาะยังไงก็ขอให้โชคหมานปังๆเด้อ มาดูของวันจันทร์ที่สิบหกว่าแนวทางสี่นอยจะเป็นยังไงเนาะเฉพาะกิจศูนย์เก้าครับ พิเศษแปดห้าปกติ หกหนึ่ง วี ไอ พี ครับสามสองอ่ะ เมื่อวานนี้ เด่น ก็คลาดเคลื่อนอยู่แต่เจาะไม่ปังเนาะเด่นมาดีอยู่เมื่อวานนี้ สุยแต้มเดียวก็ต้องขออภัยครับวันอาทิตย์มีสวิงเหลือเกินเนาะ มาแก้มือวันจันทร์กันใหม่พี่น้องอ้าวนอกตารางครับหกเจ็ดศูนย์สามครับ เด่นวันนะหกเจ็ดศูนย์สามนำไปได้ทุกรอบหวยพี่น้องลองดูนะครับฝากไว้เป็นแนวทางเนาะ สำหรับ คนที่ชื่นชอบนะครับ เจ็ดเจ็ดสองสองใส่เบิ้ลยังไงก็ วันจันทร์ก็อาจจะเบิ้ลวันนี้วันจันทร์ด้วยเนาะอืมมันเคยมันเคยมีสถิติวันจันทร์กับอังคารรัวๆนะครับ ชุดที่เจาะก็เน้นไปแล้วสำหรับนอกตารางนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดฝันสามตัวก็ มีให้ไว้เสมอนะครับห้อยไว้แต่ก็มาสองตัวบ่อยแต่ก็มีเนาะแตกสามตรงก็มีเหมือนกันอ้าว ฝากไว้เป็นตารางครับนอกตารางในตารางสำหรับ สาวกเที่ยวฮานอยกันเนาะไปเที่ยวฮานอยกันสี่โมงเย็นเป็นต้นไปครับ สองทุ่ม ไปกินตำลาว อ่าสาวกตำลาวก็สองทุ่มไปกินตำลาวกันเนาะ เด่นแปดเด่นสี่วิ่งรูดเนาะเบิ้ลให้หกหกกันอะไรครับเมื่อไหร่ที่ให้หกตามสนธิสัญญาเราคือ กลับหัวไปด้วยถ้าให้หกหกเนาะมีกลับหัวกันไปด้วยนะครับอ้าวก็ไม่ ถ้าไม่ลืมกันก็อย่าลืมกลับหัว กลับหัวไว้โอ้ จุก <laughs> แอดไม่ได้นอนหลายวัน เบลออ้าวตัวที่แอดชอบก็มีตัวนี้ฮะ แต่ไม่ดูนะต่างคนต่างชอบนะครับอ้าว จริงๆตัวนี้ก็อาจจะเป็นสี่หกสี่ก็ได้อะไรก็ว่าไปแต่แอดลืมให้เนาะแต่ลืมให้ ตรงนี้อาจจะเป็นออกเลขเดิมก็ได้สำหรับเรา มันก็บ้าๆบอๆอยู่แล้วนะครับก็ลองฝากไว้เป็นแนวทางเนาะ ตัวนี้ให้ให้ไว้เป็นสี่แปดสี่ก็อาจจะเป็นสี่หกสี่ก็ได้ลองกลับดูนะเพราะแปดกับสี่มันก็แปดกับหกมันก็เลข ใกล้เคียงกันอย่างเงี้ยนะครับเอาลองเอานำไปด้วยแล้วกันเนาะ ฝากเป็นแนวทางพี่น้องแนวทางสำหรับตำลาววันนี้ก็ขอให้เฮงปังฝากถึงพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ทางพอพารวยแฟนเพจนะครับ ยังไงก็ตามแนวทางแต่พอดีนะครับอย่าไปตะบี้ตะบันตามทุกรอบนะครับ ดูในรอบที่ชอบแล้วก็ค่อยลงสนามนะ โอ้ถ้าไปโอ้ยวิ่งตามทั้งสี่รอบนี้แบบ อย่าไปทำครับ อย่าไปทำครับเราเป็นนักกีฬาเราต้องรู้ รู้ว่าจังหวะยกไหนเราถึงจะต่อยหมัดเนาะเอาอย่างนั้นดีกว่านะครับเพราะแนวทางมันก็ต้องมีเข้ามีหลุดเนาะก็ต้องย้ำกันเสมอพี่น้องฝากไว้นะครับ เนาะเตือนสติไว้นิดนึงอ้าว ไม่ว่าจะเฮงจะปังไม่ว่าจะหลุดหรือจะอะไรก็ต้องกราบขออภัยก็ต้องดีใจกับคนเองที่ปังไว้ก่อนเนาะสำหรับซีนอยและลาววันจันทร์ที่สิบหกประทะกับรัฐไทยแนวทางมีให้แล้วรัฐไทยไปดูได้นะครับ ขอให้ให้ปังพี่น้องขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดมินก็คือต้องกด ไลค์กดแชร์ในคลิปที่ชอบเท่านั้นเนาะ แอดมินจะได้มีกำลังใจครับขอบคุณล่วงหน้าสวัสดีครับ